สวัสดีค่ะ พี่ๆ จ๋านะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ฤกษ์ยกเสาแล้วนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันดีฤกษ์สวยนะคะ พี่ๆ ขา กราบขอบพระคุณคะแนนจากพี่ๆ ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณแม่เล็กนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ พี่เลียมนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อสมหมาย แม่ยุ้ยนะคะ คุณแม่ด็อกเตอร์ชยานันท์นะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่ให้คะแนนมานะคะ แม่ควานจำไม่หมดนะคะ เรียกชื่อไม่หมดขออภัยนะคะ แม่ควานก็ขออภัยนะคะ แต่กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องช้างนะคะ จนทำให้น้องช้างได้มีบ้านในวันนี้นะคะ เบิ่งนาฬิกาเนี่ย 8 นาทีนะคะ 9 โมง 8 นาทีแล้วนะคะ 9 แล้วนะคะ 9 โมง 9 นาที ฤกษ์ดีฤกษ์สวยนะคะ พี่ๆ จ๋า ก็มีคนเฒ่าคนแก่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ มาทำพิธีด้วยกันในวันนี้นะคะ พี่ๆ จ๋า
เป็นคนจูงช้าง แล้วก็น้องจำเป็นคนอุ้มช้างนะคะ
นะคะ ได้ฤกษ์แล้วนะคะ ได้ฤกษ์แล้วนะคะ พี่ๆ จ้า แม่ควานกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านจากใจนะคะ คะแนนที่พี่ทุกท่านนะคะ คุณพี่นะคะ คุณแม่ทุกๆ ท่านให้เรามานะคะ แม่ควานนำมาสร้างบ้านให้น้องช้างแล้วนะคะ วันนี้เราได้ฤกษ์ยกเสาแล้วนะคะ พี่ๆ จ๋านะคะ ได้ฤกษ์ยกเสาแล้วนะคะ พี่ๆ จ๋า อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทำพิธีด้วยกันนะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่คือเสาเอกนะคะ แม่เล็กจ้านะคะ แม่เล็กนะคะ เสาเอกนะคะ ของแม่เล็กนะคะ ยกขึ้นแล้วนะคะ นะคะ นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านมากๆนะคะ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ช่วยเข้ามานะคะ ช่วยน้องช่วยเติมคะแนนให้น้องนะคะ ก็จะไม่มีนะคะ บ้านน้องเป็นรูปเป็นร่างเหมือนในวันนี้นะคะ นี่นะคะ เสาเอกขึ้นแล้วค่ะนะคะ เสาเอกขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ เสาเอกยกขึ้นแล้วนะคะพื้นที่ค่ะ นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปยกเสาโทนะคะ เราจะไปยกเสาโทกันนะคะ วันนี้เลิกดีเลิกสวยนะคะ แรม8ค่ำเดือน8นะคะ เวลานะคะ9:09นะคะ เมื่อกี้ที่เรายกเสาขึ้นนะคะ เป็นเลิกเป็นชัยอันดีงามเลยนะคะ พี่ๆจ๋า นะคะ เราจะยกเสาโทกันนะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวจะยกเสาโทกันนะคะ
อุ้ยบ้านน้องช้างอันนี้บ้านนี้ แล้วก็
ลุงวลีว่าขี่สร้างมาเทียบ
นะคะ
เอาลงอีก พักลงอีก
พ่อ
มันซัก
อย่าให้นิซี่
อย่างเดียว
เด้อบัดนี้เด้อ กูกลัวเป่ากูกลัวงูสีนี่บ่
บ่
ลูกที่กูหางหน้าที่บ่
บ่
บ่ บ่ เออบ้านหันละ บ้านโฮม กูอยาก คำน้ำคูณน้ำ
จอยกินโต จอยหน้าเนาะ กินใจตุกด้วยยายแก้ว
เอาแต่ละเสียบ บัดเที่ยงเลยเบิดไป
กินเล่นกินเนี่ยนะก็ได้
ลุงอยู่ด้านหลังไป อยู่หลังลุงไป
เออเออ
เหี่ยวเด้อเจ้าก็สิมุมมือ
เอ๊ะเป็นหยังจังยางกลับไปกลับมาเยอะ
บายมากกะยามตัวสั่นปลาซิวมันสิเน่า
เดี๋ยว
ขึ้นเทิงแม่ ขึ้นเทิงแม่
เดี๋ยว
ขึ้นบังคับเสา
เรียกไว้
กวาดไว้เอา
โอ้โห จัก
โอ้โห จักสามโหนี่แม่
อันนี้ตั้งข้างไหนนี่แผน
เออ เสียบพอข้ามกับหักเด้อ
ข้างซ้ายข้างขวา
เพราะว่าแต่
บ่ สามเทื่อ สามเทื่อ
นี่นะคะ คุณพี่ค่ะ ว้าย ตก นะคะ นี่นะคะ เสาโทนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ เสาเอกกับเสาโทนะคะ คุณพี่คะนะคะ นี่นะคะ เสาเอกกับเสาโทขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคะแนนจากคุณพี่คุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ
เสานี่ได้ก็ต้องคอยอัดเสาแก่ เพราะว่ามันมีนั่งร้าน เอาเสาเนี่ย เสา
กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้บ้านน้องช้างขึ้นเสาแล้วนะคะ เสาเอกเสาโทแล้วนะคะ คุณแม่คะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ แม่ขวัญไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ แม่ขวัญก็จะสัญญาว่าจะดูแลน้องช้างให้ดีที่สุดนะคะ พี่ๆ คะ นะคะ เสาก็ขึ้นแล้วนะคะ เสาก็ขึ้นแล้วนะคะ แม่ขวัญจะอัปเดตนะคะ อัปเดตให้พี่ๆ ดูเรื่อยๆ นะคะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ลงใน YouTube ให้พี่ๆ ได้ดูเรื่อยๆ นะคะ คุณพี่คะ แม่ขวัญกราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ